สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคม 2568พี่น้องครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่า อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้กับฟ้าปิดนะครับ ไปแล้วนะครับชาเลหน่อยนะครับ เพิ่นได้กันแล้ว หนุ่มน้อยร้อยเนื้อสูง130มัน15,000นะครับ ตอนนี้มีให้กัน15,000นะครับแบบนี้ครับ 15,000 16,000นะครับ นี่ครับ โอ้มันถึง6,000ถึงดอกนั้นครับ นะ เท่าไหร่สองตัว สองตัว22หมื่นน้อยๆนะครับหมื่นเคล็ดนะครับ หมื่นหมื่นพัน ร้อยหมื่นนะครับหมื่นพันนะครับ หนุ่มหน่อยๆนะครับ หนุ่มหน่อยร้อยเนื้อหมื่นพันนะครับมื้อนี้นะครับ คู่22นะครับ อันนี้มันให้ราคากัน สาวหน่อย นะครับสาวหน่อย สาวหน่อยสูง130นะครับ สาวหน่อย อ๋อเป็น สิให้กันอยู่นะครับ
ได้ปะ
มันให้กันอยู่เนี่ย เหลือหน่อยนะครับ8,300นะครับ สูง120บวกนะครับ125นะครับ
เทพวัน ม่วนนะ
สาวน้อย
ไอ้สวัสดีครับ ว่ามันแท้ว่ามันแท้เด็กกล้วยมา มันไหน มันหาไปลงอีกกลางเลยไป
สองสาว
ไม่ล่าสุดไม่ล่าสุดเลย
ลงให้ผมนำเนี่ยนี่
นะครับ เอาสาวหน่อยจะบาทครับสาวหน่อย
แม่นี่มาจากไหน2,500ครับ
12,500นะครับสาวหน่อยสูง130นะครับ
ยี่สิบความ เป็นซัดแล้ว
แม่นี่มาจากไหน2,500คือกันเนี่ย
12,500นะครับแดงๆงามๆนี่ใส่12,000เนี่ยนะครับ
เนี่ย9,000
แม่นี่14,000ครับ
14,000นะครับนะครับ เหลือจักตัวครับมันนี่ ครับ มีน้องหมื่นหน่อยๆมีแต่หมื่นหน่อยๆพี่น้องครับเครื่องแดงๆตัวดำๆนะครับ
นี่ครับแม่นี่
อันนี้แม่นี่เจ้าบาทครับ
แม่นี่2,500ครับ
12,500มันเอานะครับเครื่องเหลืองนะครับ สูง130นะครับ
เท่ม่วนเท่ม่วน
นี่แม่นึงครับ อันนี้แม่ แม่กลางด้วยครับเด้อ
นะครับ F2
ทับเลยครับทับโตด้วยครับเด้อ
ทับตัวมานะครับ
แม่นครับ
สาว
ครับ
แม่นี่ห้อง 14,500 ครับ
14,500 นะครับ
ครับผม
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084 ครับ
084
726
726
9210
9210 นะครับสนใจเข้ามาสอบถามนะว่าอยู่ผู้ใช้
ครับผม
มันโพน
นะครับสนใจ
ร้อยเพชรมันโพน
สวัสดีครับ
โทรศัพท์นี่พวกนี้เนาะ
ครับ
ครับผม 3,500
อันนี้
ความเชื่อความ
นะครับพร้อมผสมแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ นะครับ แม่แยกลูกท้องว่าง นะครับ 13,500 นะครับเนี่ยหัวโค้งนะครับสูง145บวกนะครับ ลูกประมาณบ่เกินลูกสองครับนะครับ 13,500 นะ ดำๆนะครับ นม นะครับดี แม่นี่แม่นวะครับเนี่ยแม่สาวแม่นวะ
บ่แม่นครับ
อันนั้น
แม่นผมเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
081
081
045
045
9689
9689
ห้อยอำโพชัย
ครับตามทีมงานนี่นะครับทีมงานร้อยอำโพชัยนะครับ
ลูกเดียว
นะครับ นะครับลูกแรกนะครับแม่แยกลูก แม่แยกลูกพร้อมผสมลูกแรกนะครับ สูงใหญ่ยาวนะครับเนี่ยนะครับ หมื่นน้อยๆนะครับ
ขายลูกเจ๋งนี่ไปแล้ว
เอาเบิ่งนะครับ ดำใหญ่ครับนะครับ
กันหมดทุกอย่าง กันทุกอย่าง
ครับ
บอประกันกระจายจอยอยู่
ประกันทุกอย่างนะครับการแข้งขาประกันมดลูกนะครับ พร้อมผสมนะครับกำลังขึ้นนะครับ กำลังซอยอย่างกัน เป็นให้ราคากันอยู่นะครับ เป็นให้ราคากันอยู่นะครับ
ตั้มเจ้า
มันสิได้กันมันสิได้จักบาท บ่ได้กันนะ เล่ก็มีนะครับทางนี้มีนะครับ แม่สาวแม่สาว ต่อกันนะ12ครับ
ตัวนี้เอา15,000
15,000เพราะสูง145บวก ครับ15,000นะครับ อันนี้10,500อันนั้น12,000นะครับตัวนั้น12,000นะครับ ดำๆแม่นมั้ง
เรามาขายแล้วครับ
ขายแล้วนะครับอันนั้น12,000
ตัวนั้นจะเอา12,000
12,500อันนี้10,500
จะขาย15,000
อันนั้นอยากขาย15,500นะครับขายสนามนั่น เล่แม่นบ่
เล่กับลูกครับ
แม่ลูกเจ้าบาทนะครับเล่
19,500เด้
19,500มันเล่
ใหญ่ๆเบิ่ง
นะครับโครงสร้างคุณนะ145บวกนะ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ
แม่นบ่
โอ้ยนะครับ ใหญ่เด้ ใหญ่สูงนะครับ เอ้า
แม่ลูก19,500
แม่เดียวเจ้าบาทครับ
แม่เดียว10,000
10,000สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
095
095
658
658
8240
8240นะครับสนใจเข้ามาสอบถามได้ไหม นี่ ตัวละหมื่นไปขุนอยู่เนาะ15,000 10,500มัน คุณนะครับ แม่ลูกครับหมื่นหน่อยๆหมื่นกิโลนะ สูงอีหลีนะครับเนี่ยแม่เท่าโบสนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ เครื่องดำๆนะครับ สูงกว่าแม่ละหมื่น ครับ15,000สูงเลยหัวไหล่แอดมินนะครับเนี่ยนะครับ วัวผอม วัวผอมหมื่น ได้ครับ 10,500ครับ สาวน้อย สูง140บวก สาวน้อย140ครับ อยากจะบาทครับแบบนี้ ยกคู่27คู่นี้27ครับ ไปเป็นคู่27นะครับคู่นี้27นะครับ นี่นะครับ27 27นะครับ หมื่น นะครับ 14,000นะครับ 14,000 15,000เนี่ยสาวน้อยๆนะครับราคาประมาณนี้นะครับ ครับ หน้านี่อ่างลึกดีนะครับ งามคนละแบบนะตัวนั้นได้ยาวนะครับอันนี้ได้อ่างลึกทรงดีนะครับ เครื่องดำๆนะครับ สูง130บวกนะครับ135นะครับ135นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
947
947
0615
0615นะครับสนใจโทรมาสอบถามผมได้ครับ นะครับเบอร์นะครับ ก็ได้เบอร์มือนะครับ เอา มือนี้14,000 15,000 16,000นะครับสาวน้อยๆนะครับ รอยนี่นะครับ ครับ รอยจ่อยๆหน่อยครับอันนี้12,500นะครับนี่ตัวนี้12,500 นี่ครับ ครับงามๆนะครับ อันนั้นหมื่นพัน ไอ้15,000นะครับ หมื่นพันนะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ สาวใหญ่สาวนั่นก็ใหญ่ดีนะครับ ผู้ใดมักงัวขาวนะครับงัวขาวเครื่องดำนะครับ เท้าโบดเท้าโบดนะครับ หมื่นหน่อยๆนะครับ15,000ต่อได้อีกคุณว่านะครับ นะครับ นี่นะครับ เบิ่งนะครับ 12,500อันนั้นทีมนั้นนะครับ กับชาโลเลสนะครับ18แม่ลูกนะครับ แม่แยกลูกกับคอยจอยกับหมื่นพันนะครับ แม่จอยกับหมื่นพันนะครับ
ลูกพี่คือถือบิลละบัด เอ้ยสดถือบิลงัวกำไปจ่ายงัวให้เขา
ได้กันบ่
ไม่ซื้อเราลูกพี่ จังไดงัวเขา ขอผมแหมซื้อ